อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมก็เราคำนาเกี้ยวนะครับท่านเช้านี้ฝนตกนะครับทุกท่านตกลิ้นตั้งแต่ช่วงเช้าๆเลยนะครับผมพายุเข้านะครับผม อันนี้เรามาดูผีเสื้อไหมเราชุดแรกนะทุกท่านอาจจะไม่ชัดนักเนาะมันครึ้มนะครับผมเราไม่เปิดแฟลชนะครับเพราะมันจะสะท้อนนะครับ นี่ครับ ผีเสื้อไหมนะครับผมชุดแรกนะครับผมกำลังออกจากรังนะครับผมเขาจะออกจากรังนี่2วันนะครับผมมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่านนะครับผม ก็ จะได้จัดส่งพันธุ์ก็ตามช่วงเวลานะครับท่านก็คือวันนี้จะไข่ชุด วันนี้ก็จะไข่นะครับผมประมาณสัก10แผ่นนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้อีกนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะ ไข่อีกชุดหนึ่งนะครับผมเขาก็อาจจะส่งพันธุ์ใหม่ให้ทุกท่านนะครับผมประมาณช่วงวันจันทร์นะครับผมจันทร์อังคารนะครับท่านไม่เกินนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สั่งพันธุ์ใหม่ชุดแรกนะครับผม ถัดจากนี้ก็อีกประมาณสัก4วันนะครับทุกท่าน4วันใหม่อีกชุดที่2ก็จะออกจากรังนะครับทุกท่านผีเสื้อไหมนะครับผมบี้ก็จะผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่นะครับผมก็จะได้จัดส่งให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ฝนตกตลอดเลยครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับ เสื้อไหมก็ตัวแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บออกเนาะเพราะว่า เขาออกช้านะครับนี่ทุกท่านนะครับผมเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับผมจริงๆเนี่ยเขาจะต้องออกจากรังตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันก่อนนะครับผมแต่ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยอากาศเย็นนะครับผมเพราะว่ามีฝนตกตลอด พออากาศเย็นเนี่ยเขาก็จะ เป็นตัวผีเสื้อไหมนี่ช้าลงนะครับผมทุกท่านนะครับผม ครับบี้ก็จะออกช้านิดนึงนะครับผม